ที่นอน Pocket Spring กับที่นอนยางพาราสองรุ่นนี้ต่างกันยังไงคลิปนี้นะคะน่าจะมาอธิบายแล้วก็เล่าประสบการณ์จริงให้ทุกคนฟังค่ะ เริ่มจากที่นอน Pocket Spring นะคะ ที่นอน Pocket Spring รุ่นนี้นะคะ เป็นที่นอนที่เหมาะกับคนที่ชอบสเปคการนอนแบบโรงแรม ชอบการพักผ่อนนะคะ เพราะว่าสเปครุ่นนี้จะนุ่มมากๆเลยค่ะ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เวลานอน แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใช้ในครัวเรือนนะ ที่นอนรุ่นนี้นะคะ จะไม่สะเทือนถึงคนข้างๆ เหมือนเราทำงานเลิกงานดึกๆกลับมาเรานอนพัก บางทีแฟนเรานอนอยู่ก่อนเนี่ย พอเราเข้าไปนอนด้วยก็จะไม่รบกวนกับเขานั่นเองค่ะ ส่วนที่นอนยางพารานะคะ ที่นอนรุ่นนี้จะให้สเปคการนอนที่แน่นค่ะเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนแบบแน่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกนะคะ แนะนำว่าให้นอนที่นอนยางพาราจะเหมาะมากๆค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เหมือนนัทเนี่ยมีแม่เป็นเบาหวาน แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะนะก็จะแนะนำให้แม่นอนที่นอนรุ่นนี้ค่ะ เพราะว่าจะรองรับสรีระของแกเวลาแกลุกขึ้นนะคะ ลุกขึ้นได้ง่ายไม่ทำให้ปวดสะโพกตรงนี้นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวนัทจะมาเทสความนุ่มของรุ่นนี้ และก็ความแน่นของรุ่นนี้ให้ทุกคนดูนะคะ เริ่มจากความนุ่มของรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่นัทใช้เองนั่นเองค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ที่นอนของนัทนะคะหกฟุตนะคะ นัทนอนทั้งหมดสามคนนะคะ เวลาแฟนนอนตรงนี้นะคะ ส่วนลูกตื่นนัทลุกขึ้นมาดูแลลูกเนี่ย ก็จะทำให้แฟนไม่รู้สึกสะดุ้งตื่นทำให้เขาหลับได้เต็มที่นั่นเองค่ะ นี่เลย เวลานั้นขณะถ้านัทขยับฝั่งนี้นะคะ แฟนก็จะสามารถนอนพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่เลยนะคะ และเดี๋ยวนัทจะมาเทสนะคะ ข้ามไปเลยได้ไหม และเดี๋ยวนัทจะขออนุญาตข้ามนะคะ อันนี้นัทจะมาเทสความแน่นนะคะ ทุกคน อันนี้มันก็จะไม่สะเทือนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเวลาเรานอนเนี่ย มันจะไม่บุ๋มลงไปแบบนี้เนาะ มันจะไม่มีความนุ่มเหมือนกับที่นอน Pocket Spring นะคะ มันจะให้ความแน่น อันนี้ข้อดีของเขาเลยสำคัญนะคะสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะหรือเป็นโรคกระดูกที่นัทบอกไปเนาะ เดี๋ยวนัทจะลงไปทดลองนั่งให้ทุกคนดูนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ความแน่นกับความนุ่มนั่นเองค่ะ อ่า ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ที่นอนยางพาราเนี่ยสเปคแน่นนะคะ ย้ำเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบนอนแน่นนะคะ ต้องเป็นยางพาราเท่านั้นนะคะ โอเค สังเกตตอนนัทนั่งนะคะ ตอนนั่งนะคะ มันจะมีความแน่นมากๆนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีความนุ่มอยู่เลยค่ะถ้าหากว่าใครที่ชอบนุ่มนะคะ แนะนำเป็นรุ่น Pocket Spring นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนัทจะทดลองนั่งตัว Pocket Spring ให้ดูนะคะ ควรสังเกตนะคะ จังหวะการนั่งนะคะ อ่า มันจะนุ่มลงไปค่ะ ทำให้รู้สึกสบาย ผ่อนคลายตั้งแต่ตอนนั่งเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เหมาะมากๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์การพักผ่อนแบบโรงแรมห้าดาวแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะและสรุปสั้นๆนะคะสำหรับใครที่ชอบนอนสเปคแบบนุ่มนะคะ แนะนำเลยค่ะที่นอน Pocket Spring Perfect Sleep นะคะ ของแบรนด์สยามซิงโกราของเราค่ะและถ้าหากใครที่ชอบนอนแบบแน่นนะคะ ไม่ชอบนอนนุ่ม อยากนอนแบบแน่นนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ที่นอนยางพารานะคะ ดาลิฟลาเทคของแบรนด์สยามซิงโกราของเราเช่นกันค่ะ และที่นอนทั้งสองรุ่นนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ร้านอาณาจักรที่นอนที่เดียวเท่านั้นนะคะ หากใครอยากปรึกษาปัญหาการนอนนะคะ ก็สามารถทักแอดมินเข้ามาได้ค่ะ เรามีแอดมินคอยให้บริการนะคะ คอยตอบให้คำปรึกษาลูกค้านะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ หรือถ้าหากใครอยากมาทดลองนั่งดูก่อนว่าตัวเองเหมาะกับการนอนแบบไหน นอนแบบไหนและรู้สึกสบายโอเคเข้ากับสรีระนะคะ ก็สามารถเดินทางมาทดลองนอนได้ที่ร้านอาณาจักรที่นอนค่ะ อยู่สายจะนะนาทวีนั่นเองค่ะ หากมาไม่ถูกเช่นเดิมค่ะ สามารถทักเข้ามานะคะ สอบถามขอ location กับแอดมินได้เช่นกันค่ะ